สิบห้า วิธีทำให้คนชอบคุณนะครับ วันนี้จะมาพูดที่น่าสนใจเกี่ยวกับจิตวิทยาหรือพื้นฐานง่ายๆในการที่จะทำให้ คนชอบคุณนะครับนั่นเองคือคนอื่นมาชอบคุณเมื่อเจอกับคุณหรือการกระทำที่คุณเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งมีทั้งหมด สิบห้า วิธีที่วันนี้จะมาพูดถึง ก็ถือว่ามีปัจจัยที่สำคัญทีเดียวนะครับ ในการจะทำธุรกิจหรือทำอะไรก็แล้วแต่การที่ทำให้คนอื่นรู้สึกชอบคุณนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณสามารถที่จะดำเนินภารกิจต่างๆได้อย่าง ลุล่วงและสำเร็จนั่นเองครับ วันนี้ก็เลยนำเรื่องราวเนี่ยมาเล่าให้ฟังกันกับ สิบห้า วิธี ทำให้คนชอบคุณนั่นเอง จะมีอะไรกันบ้างนะ เดี๋ยวเราลองไปฟังกันเลยดีกว่าครับ ข้อแรกเลยนะครับ ก็คือเราอาจจะต้องเข้าใจตัวเองแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เพราะว่าโดยปกติแล้วคนเราจะรู้สึกชอบกับคนที่เขามีความสุขในตัวเองนะ แต่เราก็ต้องรู้จักตัวเองด้วย ถ้าเราสามารถที่จะเข้าใจตัวเอง ควบคุมจิตใจตัวเอง แล้วก็ฝึกนิสัยการรับรู้และเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นอยู่รอบๆตัว ก็จะทำให้เรามีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งถ้ามีลักษณะแบบนี้แล้วประกอบกับตัวเราเองนั้นมีความสุขนะ คนรอบข้างเขาจะรู้สึกมีความสุขไปด้วย ไม่มีใครอยากจะอยู่กับคนที่คิด คิดในแง่ลบหรือมีแต่ความทุกข์อยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะทุกๆคนก็อยากจะมีคนที่คิดบวก คนที่มีความสุขอยู่ใกล้ๆในการที่จะสนับสนุนพวกเขา ให้เขาได้ทำสิ่งดีๆ แล้วก็รู้สึกมีความสุขร่วมไปด้วย เพราะฉะนั้นแล้วคนที่จะมาชอบคุณได้นั้นก็อาจจะต้องเกิดจากที่คุณต้องรู้จักตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่มีความรู้สึกสุขใจนะครับ ทำให้ใครๆก็อยากจะดึงดูดเข้ามาหาคุณนั่นเองครับ อันนี้แหละคือข้อแรกเลยต้องทำให้ตัวเองเป็นแบบลักษณะของรู้จักตัวเอง แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ใครๆก็อยากมีความสุขทั้งนั้นนะครับ ถ้าเขาเห็นคุณมีความสุข เขาก็อยากจะเข้าไปรู้จักคุณ เข้าไปชื่นชมคุณ เข้าไปทำความรู้จัก ทำให้เขารู้สึกชอบคุณนั่นเองครับ ข้อต่อมาเลยครับ ข้อสองครับ การเคารพผู้อื่น เมื่อคนที่กำลังพูดหรือทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรารู้สึกว่า มีคนให้ความสนใจใส่ใจยอมรับให้ความสนใจความคิดของพวกเขามุมมองประสบการณ์หรือการพูดของเขาเนี่ยที่เขากำลังที่จะถ่ายทอดหรือสื่อสารออกมา ก็ทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้รับความสนใจแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนที่มีความสำคัญนะครับ ซึ่งก็มีคำพูดของไบรอัน แมคกริล เอช แมคกริล ได้พูดว่าสิ่งนี้เป็น สิ่งที่เป็นการเคารพและแสดงความจริงใจต่อผู้อื่นมากที่สุดก็คือการฟังอย่างตั้งใจในเวลาที่ผู้อื่นฟังจริงๆทักษะเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยนะครับ ก็คือเป็นผู้ฟังที่ดีนั่นเอง การเป็นผู้ฟังที่ดีก็ทำให้คนอื่นชื่นชอบได้แล้ว เวลาเขาพูดเขาแสดงความคิดเห็น เราก็สบตาแล้วก็ทำให้เรา ทำให้เขารู้สึกว่าเราเออมีความใส่ใจแล้วสนใจสิ่งที่เขากำลังพูดอยู่ ตรงนี้แหละก็จะทำให้เขาชอบคุณเป็นทักษะพื้นฐานง่ายๆของมนุษย์เลย เพราะว่าการติดต่อสื่อสารก็คือการใช้เสียงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดคุณเวลาคุณพูดคุยกับใครเนี่ย คุณก็แค่สบตาเขาแล้วก็ฟังเขาอย่างตั้งใจแค่นี้เป็นเบสิกเบื้องต้นเลย เขาจะรู้สึกชอบคุณได้ง่ายๆเลย แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดคุณทำเป็นไม่สนใจทำท่าทางหรือไม่สบตาหรือไปทำอย่างอื่นแบบเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เขาจะรู้สึกไม่ชอบคุณได้ง่ายๆนั่นเองครับ อันนี้เป็นเบสิกพื้นฐานเลยนะ เขาพูดคุณฟัง เวลาคุณพูดเขาจะได้ฟังคุณนั่นเอง มันง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ข้อสาม พูดให้น้อยแต่ฟังให้มาก สิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญสำหรับคนที่ชอบคนคนอื่นเขามาชอบคุณนะ ก็คือการฟังคนอื่นมากกว่าที่เราจะไปพูดเขานะครับ การที่เรารับฟังคนอื่นจะทำให้เราสามารถจับประเด็นในสิ่งที่ผู้พูดต้องการได้ แล้วก็สามารถที่จะตอบกลับได้อย่างตรงประเด็นตรง point เลย นอกจากนั้นแล้วก็มีงานวิจัยนะครับ จาก State University of New York ก็ยังพบว่าหากเราเป็นผู้ฟังที่ดีแล้ว เราอาจจะได้รับรู้ถึงความลับบางอย่างที่เขาจะเล่าให้เราฟังก็เป็นไปได้นะ นอกจากการที่เราจะไปขัดคอไปพูดแทรกเขาขึ้นมาเนี่ย จะทำให้เขาไม่ชอบแล้วก็ทำให้มีความเป็นเสน่ห์มีเสน่ห์ของเรามันหายไปด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วพูดง่ายๆก็คือเมื่อกี้พูดถึงตั้งใจฟังก็คือเคารพคำคำความคิดเห็นของคนอื่น แล้วก็ตั้งใจฟังนะ ข้อนี้ก็คือว่าพูดน้อยนะครับ แล้วฟังให้มากๆ คุณก็จะได้ประโยชน์อะไรมามากมาย แถมทำให้คนที่พูดนั้นเขารู้สึกชอบคุณเลย คุณลองดูได้เลยเวลาเขาพูด ถ้าเกิดคุณรู้จักเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับ แล้วก็ฟังให้มากกว่าพูดเนี่ยคนที่พูดเขาจะรู้สึกชอบคุณแบบง่ายๆ มันเป็นวิธีง่ายมากเลยนะครับ บางคนไม่รู้ตัวชอบไปแทรกพูด หรือชอบเป็นทำตัวไม่สนใจในเวลาที่คนอื่นพูด อันนี้ก็จะทำให้ตัวเองขาดเสน่ห์ไปแบบง่ายๆเลยนะครับ เป็นวิธีที่ง่ายแต่บางคนก็ขาดไปแบบง่ายๆเหมือนกันนะครับ ข้อต่อมานะครับ ข้อสี่ ข้อสี่เนี่ยแสดงคือการแสดงว่าตัวเองไม่รู้บ้าง แสดงความอ่อนแอบ้าง บางครั้งจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนอื่นรู้สึกชอบคุณมากกว่านะครับ การที่แสดงถึงความอ่อนแอ ความผิดพลาดบางอย่าง หรือการที่ไม่รู้บางอย่างเนี่ย ก็จะเป็นสิ่งที่แสดงได้ถึงนะครับ ความมีน้ำใจการยอมรับในสิ่งนั้น สำหรับคนที่มีเสน่ห์ก็จะเป็นคนที่ไม่พยายามเอาชนะคนอื่นที่เราพูดคุยด้วย หรือไปอวดว่าตัวเองเก่งอะไรแบบเนี้ย นอกจากนี้ก็ยังกล้าที่จะยอมรับในความผิดพลาดของตัวเองและพร้อมที่จะแก้ไข เพราะพวกเขารู้ว่าความผิดพลาดนั้นสามารถที่จะเกิดขึ้นได้เสมอๆเลยทีเดียว พูดง่ายๆว่าคนที่จะมีคนอื่นมาชอบง่ายๆก็อาจจะแสดงความอ่อนแอ ความผิดพลาดบ้างที่สามารถที่จะพร้อมที่จะแก้ไข ไม่ได้เวลาไปคุยไปพูดกับใครก็แสดงว่าตัวเองเก่ง อวดเก่งตลอดเวลาอวดรวยอวดเก่งแบบนี้ไม่มีคนชอบอย่างแน่นอน ต้องแสดงเหมือนจริงๆมันใช้คำศัพท์ง่ายๆนะครับ ก็คือเหมือนการถ่อมตัว มากขึ้นนะมีความถ่อมตัวนะเราไม่ได้ดีไม่ได้เก่งอะไรกว่าคุณหรอกนะเราก็เหมือนเหมือนคุณนั่นแหละอะไรแบบนี้ก็จะทำให้คนเนี่ยรู้สึกดีมากกว่าในขณะตรงข้ามถ้าเกิดเราพูดว่าเราเหมือนยกตนข่มท่านนะครับก็คือเราพูดเราก็แสดงว่าเรารวยกว่าดีกว่าอวดเก่งอวดรวยแบบเนี้ยมันก็จะไม่เป็นสิ่งที่ดีนะครับเราก็ต้องแสดงว่าเราอยู่ในระดับเดียวกันหรืออ่อนกว่าเขานิดนึงแบบเนี้ยลักษณะแบบเนี้ยก็คือจริงๆคือการแสดงความถ่อมตัวนะมันไม่ได้แสดงถึงความอ่อนแอไม่แสดงความผิดพลาดแต่รู้จักการถ่อมตัวเพื่อที่จะทำให้คนอื่นรักคนอื่นชอบนั่นเองครับ ข้อต่อมานะครับข้อห้าข้อที่สำคัญเลยข้อง่ายๆเบสิกเลยนะครับก็คือการจำชื่อของคนที่เรากำลังพูดคุยได้นะ วิธีนี้ก็คือทำให้คนชอบได้ง่ายๆเลยถ้าเกิดเราพูดคุยมากันสักพักนึงแล้วคุณจำชื่อเขาไม่ได้เนี่ยมันก็เป็นการเสียมารยาทนะคุณแค่จำชื่อเขาได้พูดชื่อเขาบ้างนะครับทำให้เขารู้ว่าคุณกำลังคุณรู้จักเขาแล้วจำชื่อเขาได้แบบนี้แค่นี้เองเป็นเรื่องอะไรที่ง่ายมากนะครับการจดจำชื่อและรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับภาพรวมกับผู้สนทนาเนี่ยจะทำให้ผู้ฟัง รับรู้ได้ว่าเราให้ความสำคัญกับเขานะแต่หากว่าเราแค่จำชื่อเขาก็ยังจำไม่ได้ลืมบ่อยๆนะแบบนี้ก็อาจจะ ทำให้เขารู้สึกไม่ดีได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วปัจจัยนี้ถือว่ามีความสำคัญทีเดียวเลยแค่จำชื่อจำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะในระหว่างสนทนาก็พูดชื่อเขา บ่อยๆขึ้นมาก็จะเป็นการทำให้เขารู้สึกดีแค่นี้เองง่ายๆครับวิธีนี้ หก การใช้โทนเสียงนะมีสูตรด้วยเนี่ยการใช้โทนเสียงการใช้การสื่อสารแบบเสียงนะครับซึ่งก็มีผู้เชี่ยวชาญด้านการสื่อสารมีกฎนะครับชื่อเจ็ด สามสิบแปด แปด ห้าสิบห้าเป็นกฎที่ถูกคิดค้นเมื่อคิดขึ้นมาคิดค้นขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับโดยอัลเบิร์ต มาเฮอร์เบนนะครับเป็นนักจิตวิทยาของ The University of California Los Angeles โดยตัวเลข เจ็ด สามสิบแปด ห้าสิบห้า นี่คืออะไรเลขเจ็ดเขาบอกว่าเป็นการเลือกใช้คำศัพท์ในการสื่อสารนะคุณจะเห็นว่าคนที่จบการศึกษาสูงๆบางทีพูดไทยคำอังกฤษคำบางทีก็ทำให้เกิดความสับสนงงงนะถ้าไปพูดกับคนที่พ่อค้าแม่ค้าที่เขาไม่ได้ใช้ศัพท์สูงอะไรแบบนี้อันนี้ก็คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แรกนะครับ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อมาก็คือน้ำเสียงที่พูดออกไปเพราะฉะนั้นการใช้น้ำเสียงการใช้โทนเสียงเนี่ยมีปัจจัยถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดคือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือการแสดงถึงอวัจนภาษาการแสดงออกถึงการที่ไม่ได้พูดท่าทางนะครับต่างๆแบบนี้แหละเป็นตัวที่คนที่สื่อสารกับเราเขาสามารถสัมผัสแล้วก็เข้าใจได้นะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือเสียงน้ำเสียงเพราะฉะนั้นแล้วการเลือกใช้โทนเสียงที่เหมาะสมสุภาพแล้วก็ เป็นแบบนุ่มนวลเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ส่งผลถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แลเลยทีเดียวเชียวแหละครับแล้วก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายนี่ก็คือคำศัพท์หรือพูดง่ายๆก็คือใช้ศัพท์สูงศัพท์ต่างๆพวกนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นการสื่อสารกับใครก็ต้องเลือกวิธีการที่เหมาะสมแล้วที่สำคัญเลยโทนเสียงนะครับก็อาจจะเลือกโทนเสียงที่นุ่มนวลดีนะครับในการที่จะสื่อสารกับคนคนนั้นได้นั่นเอง ต่อมาครับ ข้อเจ็ดก็คือใช้คำพูดที่เหมาะสมใช้ภาษาที่สุภาพนั่นเองพูดง่ายๆบางทีเราไปสนทนาหรือพูดกับใครบางทีถ้าเราหลุดพูดในสิ่งที่ เป็นภาษาที่เป็นภาษาตัวเราที่เราชอบพูดบ่อยๆมันอาจจะไม่ใช่ภาษาที่สุภาพแบบนี้ก็อาจจะไม่เหมาะครับเพราะฉะนั้นต้องเลือกคำพูดที่สุภาพและก็เหมาะสมด้วยแล้วก็ต้องมีสติในการที่จะพูดบางครั้งเราเป็นสไตล์อย่างเงี้ยเราพูดอย่างเงี้ยแต่บางทีไปคุยกับผู้ใหญ่คุยการงานเราก็อาจจะต้องใช้วิธีการพูดที่ดูแล้วเป็น formal มากขึ้นอย่าหลุดพูดอะไรที่เป็นคำศัพท์ที่มันไม่ไม่สุภาพออกไปนั่นเองครับ ข้อต่อมานะครับ ข้อเจ็ดนะครับยิ้มนะครับ จริงๆยิ้มเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าสยามเมืองยิ้มคนไทยนี่เวลาพูดกับใครคุยไม่รู้เรื่องก็ยิ้มอยู่แล้วยิ้มเป็นพื้นฐานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วการที่มีรอยยิ้มเนี่ยแหละจะทำให้เราดูเป็นมิตรน่าคบหาและทำให้เรามีคนมาชอบเราได้ง่ายๆนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราอยากที่จะให้คนมาชอบเราก็ไม่ได้มีอะไรเลยครับแสดงความสุขที่มาจากภายในนะเพื่อสร้างแรงดึงดูดคนดีๆเข้ามาหาเราแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็จะเจอคนที่คิดดีๆพูดดีๆทำดีๆแล้วก็รู้สึกดีๆเหมือนเราเนี่ยมาเจอกับเรานะครับในขณะคนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีนะครับเขาก็จะไม่เข้ามาใกล้กับเราด้วยอันนี้แหละก็เป็นแรงดึงดูดด้วยนะครับเราคิดดีพูดดีทำดีแล้วก็ยิ้มให้กับคนที่เขาคิดดีพูดดีทำดีเพียงเท่านี้แหละคนที่ดีๆก็จะเข้ามาหาคุณในขณะที่คนไม่ดีคิดไม่ดีเขาก็จะไปไกลๆคุณนะครับมันเป็นกฎแรงดึงดูดง่ายๆเพราะฉะนั้นข้อนี้ง่ายนิดเดียวยิ้ม ยิ้มให้เยอะเข้าไว้นั่นเองครับ ข้อต่อมานะครับ ข้อแปดหรือข้อเก้าก็ไม่รู้แล้วนะครับก็คือ กล่าวชื่นชมคนอื่นบ้างนะวิธีการชื่นชมเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยนะครับโดยปกติคนเราชอบมองหาจุดผิดจุดด้อยของคนอื่นให้มองเปลี่ยนใหม่ให้เรามองหาจุดที่เป็นจุดบวกนะจุดที่เป็นสิ่งที่ดีของเขานะครับแล้วก็ชื่นชมด้วยความจริงใจมาจากใจนั่นคือสิ่งที่จะทำให้คนอื่นชอบคุณได้แบบง่ายๆเลยนะเราอาจจะมองดูว่าวันนี้เขาแต่งตัวสวยด้วยความรู้สึกจริงๆภายในเราก็ชมออกไปอย่างนั้นนะอันนั้นแค่นี้เองมองหาจุดดีมองหาจุดที่ น่าชมโดยมาจากใจจริงๆนะไม่ใช่ว่าคุณไปมอง ไปเสแสร้งไปพูดที่ไม่ตรงกับใจแบบนี้คนอื่นเขารู้สึกได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งสำคัญเลยก็คือ แทนที่เราจะมองหาจุดเสียคนอื่นมองหาจุดไม่ดีคนอื่นที่คนโดยทั่วไปเป็นเนี่ยเรามองต่างครับเรามองหาจุดที่เรารู้สึกดีกับเขานะเขายิ้มสวยจังก็พูดไปหรือว่าเขาวันนี้เขาแต่งหน้าสวยวันนี้เขาใส่เสื้อผ้าดูหล่อดูเท่ก็พูดได้หมดนะถ้ามันมาจากภาย จิตภายในของคุณหรือความรู้สึกภายในจริงๆเมื่อคุณพูดออกไปชมเขาออกไปเขาจะรู้สึกได้ถึงความจริงใจแล้วนั่นน่ะจะทำให้คนเหล่านั้นเขาจะรู้สึกชอบคุณโดยที่ คุณก็เป็นตัวของคุณเองแค่คุณปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆเท่านั้นเองครับวันข้อนี้ก็ถือว่าเป็นข้อที่มีความน่าสนใจข้อหนึ่งเลยหลายๆคนเป็นคนชอบจับจุด จับจุดผิดจับจุดไม่ดีของคนอื่นก็แค่เปลี่ยนเป็นมองจุดดีแล้วก็ชมจากใจจริงๆเท่านั้นเองครับมันไม่ได้ยากทุกคนมีทั้งข้อดีข้อเสียนะแต่คนชอบไปมองข้อที่ไม่ดีซะมากกว่า ข้อต่อมานะครับ ก็คือหลีกเลี่ยงการนินทาว่าร้าย คนโดยปกติบนโลกถ้าคุณสังเกตเห็นก็จะมักจะนินทาให้ร้ายคนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการไปนินทาพูดให้ร้ายหรือไปยุ่งเรื่องส่วนตัวบางทีมันไม่ใช่ภาระหรือจุดที่ดีเลย การทำแบบเนี้ยถ้าใครมาได้ยินได้ฟังมันก็เป็นสิ่งที่จะทำให้ คุณนั้นดูไม่มีเสน่ห์ไม่มีคนที่อยากจะมาชอบคุณ เพราะว่าฟังดูไปพูดว่าคนนู้นคนนี้บางทีมันอาจจะไม่จริงเลยนะครับ หรือไปคิดไปเองไปก่อนอะไรแบบนี้ ก็ให้มองสิ่งที่ดีแล้วก็พูดสิ่งที่ดีกับทุกๆคน ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากที่สุดนั่นเอง แล้วใครมาได้ยินได้ฟังเขาก็รู้สึกว่า เออคนนี้ดีนะ ไม่ได้ไปพูดนินทาให้ร้ายคนอื่นนะ เขาก็รู้สึกว่าเออชอบคนนี้ ไม่ไม่มีความจำเป็นที่เราไปเล่าเรื่องที่ไม่ดี ให้คนใครฟังของคนอื่นให้ใครฟังแบบนี้ หรือไปแอบฟังคนอื่นอะไรแบบนี้เรื่อง แล้วก็ไปพูดเรื่องที่ไม่ดีของคนอื่น ทำอย่างนี้มันก็ไม่ดีฮะ คนแบบนี้ก็จะเกาะกลุ่มกัน แล้วก็เป็นคนที่ ไม่ดี เป็นสิ่งที่เราไม่จำเราถ้าเกิดคนคิดดีคิดบวก แล้วก็ไม่นินทาคนอื่นก็จะไม่เจอคนพวกเนี้ย แล้วก็เป็นเสียงนกเสียงกาที่ไม่ควรจะไปรับฟังนะ มันเป็นข้อที่ทำให้คนไม่ชอบมากกว่าที่จะมาชอบเรานั่นเองนะครับ ข้อต่อมานะครับ พยายามมอง พยายามเขาเขาเรียกว่าพยายามหาจุดที่เราร่วมกันได้นะ บางคนมีความชอบและความไม่ชอบที่แตกต่างกัน เราก็พูดคุยในสิ่งที่เราชอบนะครับ สิ่งที่เราไม่ชอบเราก็ต้องยอมรับความแตกต่างนะ ก็คือพูดง่ายๆก็คือ สิ่งบางสิ่งเนี่ยเขามีความไม่ชอบนะครับ แล้วแล้วก็มีความไม่ชอบที่แตกต่างเราออกเราของเราแตกต่างออกไป แต่ว่าเราชอบในสิ่งบางอย่างที่มีความตรงกัน เราก็คุยสิ่งที่เราชอบเหมือนกับที่เขาชอบแค่นี้เอง มันไม่ได้มีอะไรยากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็คือยอมรับความแตกต่างนะ แล้วก็คุยในสิ่งที่เราชอบเหมือนกัน เพียงเท่านี้แหละ คุณก็สามารถที่จะทำให้คนอื่นเขาชอบได้ไม่ยากเลยทีเดียวเชียวละครับ ข้อต่อมานะครับคือให้ความสำคัญในขณะที่คนอื่นพูด อาจจะเคยเจอนะครับ เวลาเราคุยเนี่ย บางคนมัวแต่เล่นโทรศัพท์ หรือทำให้รู้สึกว่าไม่สนใจในสิ่งที่พูด มันจะทำให้เสียมารยาทอย่างมากเลย แล้วก็ทำให้คนคนนั้นน่ะเขารู้สึกไม่ชอบคุณนะครับ เพราะโดยปกติในปัจจุบันเนี่ยการใช้โซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook Twitter หรือ ไอ จี ตัวอื่นนะฮะ Instagram นะครับ Facebook Twitter ก็ถือเป็นตัวที่ดัง แล้วคนก็ใช้กัน บางคนก็กดดูตลอดเวลานะครับ บางครั้งพูดคุยกันอยู่ก็กดดูนะ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยไม่ความใส่ใจ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่า คู่สนทนาคนนั้นน่ะ ไม่ได้สนใจนะครับ ทำให้เขารู้สึกไม่ชอบได้ เนี่ยก็เป็นวิธีการง่ายๆเลย เวลาคุยกับใครก็ให้ความสนใจใส่ใจเขาเท่านั้นเองครับ ไม่ได้ยาก ส่วนการจะไปเล่นโซเชียลมีเดียไปเล่นตอนที่คุณไม่ได้คุยกับใคร หรือคุณอยู่คนเดียวเนี่ย ก็ทำไปเลยเต็มที่นะครับ ข้อต่อมานะครับ คือการให้เกียรติผู้อื่นนะ คือสังคมไทยเนี่ยมีข้อหนึ่งก็คือว่ามักจะแบ่งชนชั้นวรรณะไปนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดรู้จักคนต่างชาติแล้วจะเข้าใจว่าคุณเป็น ซี อี โอ คุณอาจจะมานั่งกินข้าวกับพนักงานเสิร์ฟของร้านค้าหรือภัตตาคารของคุณก็ได้ คือความสำคัญก็คืออย่าไปมองว่าคนนี้เขา อยู่อาชีพที่ต่ำต้อยนะครับ เพราะทุกอาชีพเนี่ยมันมีความสำคัญเหมือนกันนะครับ แค่เขาอาจจะเรียนมาน้อยกว่า มีรายได้ที่น้อยกว่า มันไม่ใช่ปัจจัยในการที่ทำให้เราไม่ให้เกียรติเขานะ ผมคิดว่าทุกอาชีพเนี่ยมันมีความสำคัญ คนเรามันเป็นคนเหมือนกัน แค่มีความแตกต่างกันในเรื่องของ และมีความแตกต่างกันในเรื่องของอายุเพศต่างๆ รวมถึงอาชีพการศึกษานะครับ ประสบการณ์ชีวิตนะ รายได้ แต่จริงๆมันก็คือคนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็อย่าให้เห็นว่าก็คือทำให้รู้สึกว่าเราให้เกียรติแม้จะเป็นพนักงานเสิร์ฟ พนักงานขับรถอะไรต่างๆเนี่ย เราก็ถือว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ทำอาชีพสุจริต เราก็ต้องให้เกียรติเขาเช่นเดียวกับให้เกียรติคนอื่นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อหนึ่งที่ในสังคมไทยอาจจะมีการแบ่งแยกนะ ถ้าเกิดคุณทำงานในองค์กรต่างๆเนี่ยอาจจะมีแบบโต๊ะสำหรับผู้บริหารนะ ห้องน้ำลิฟต์สำหรับผู้บริหารนะ แต่จริงๆถ้าเกิดเป็น เป็นฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่ได้แยกอย่างนั้นเลย เขาจะสามารถที่จะใช้ลิฟต์ร่วมกัน ห้องน้ำร่วมกัน รับประทานโต๊ะอาหารร่วมกัน เพราะทุกคนก็คือคน แค่มันแตกต่างในเรื่องของอาชีพรายได้เท่านั้นเองนะ ข้อนี้ผมคิดว่าก็น่าสนใจทีเดียวสำหรับที่เราจะให้เกียรติกับคนทุกๆคนในความเหมาะสมนะครับ ไม่ใช่ไปแบ่งแยกหรือไปรู้สึกว่าเขาต่ำต้อยแบบนี้ อันนี้ก็คือข้อหนึ่งที่ทำให้คนทุกๆคนในทุกๆอาชีพเนี่ยเขาก็รักคุณได้ชอบคุณได้ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องแสดงว่าคุณเป็น วี ไอ พี เป็นผู้บริหารไม่จะไม่คุยกับคนที่ต่ำต้อยอาชีพต่ำต้อยแบบนี้นะ จริงๆทุกคนคือคนนะ ไอสิ่งที่มาประกอบเป็นอาชีพเป็นรายได้นะครับ เพศ สภาพต่างๆ มันก็แค่เป็นปัจจัยภายนอกเอง จริงๆแล้ว ทุกคนคือคนเหมือนกันนะครับ ก็เนี่ยแหละคือข้อแตกต่างข้อหนึ่งนะสำหรับต่างชาติที่เห็นกับคนไทยนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถือเป็นข้อที่ น่าจะเรียนรู้แล้วก็พูดง่ายๆคือให้เกียรติให้ความสำคัญกับคนในทุกๆระดับนะครับ ถ้าเราต้องไปติดต่อหรือต้องเรียกเขาใช้งานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อที่น่าสนใจข้อหนึ่งเลยทีเดียว ข้อต่อมานะครับ การสัมผัสอย่างเหมาะสม การสัมผัสในที่นี้ก็หมายถึงว่าการสัมผัสในสถานการณ์ที่เหมาะสมนะ เช่น เมื่อเพื่อนเรียนจบความสำเร็จในการทำงาน เราก็อาจจะแสดงความยินดี เช่น อาจจะจับมือนะ อันนี้ก็อาจจะเป็นวัฒนธรรมแบบฝรั่งนะครับ จับมือถ่ายรูปอะไรเงี้ย หรือโอบไหล่ถ่ายรูปถ้าเป็นเพื่อนอะไรแบบนี้นะครับ จับท่อนแขนคือการแสดงพฤติกรรมที่เหมาะสมในโลที่มีความเหมาะสม เช่นเพื่อนรับปริญญาเราก็อาจจะไปร่วมยินดีแล้วก็โอบไหล่เพื่อนนะครับ หรือจับมืออะไรก็แล้วแต่ก็ดูความเหมาะสมนะครับ ตรงนี้แหละก็ถือว่าเป็นการแสดงความจริงใจในการที่จะ สัมผัสนะครับในอีกมิติหนึ่งนะเมื่อกี้เราใช้การพูดอันนี้คือการสัมผัส การทำตรงนี้แหละก็อาจจะทำให้คนที่เราเข้าร่วมนะครับเขารู้สึกดีมากขึ้นเช่นเราอาจจะจับมือ ทักทายนะครับหรือโอบไหล่เพื่อนถ่ายรูปกับเพื่อนเมื่อเพื่อนมีความสำเร็จในงานหรือสำเร็จใน การศึกษาแบบนี้ก็จะทำให้เพื่อนนั้นหรือคนที่เรารู้จักนั้น เขารู้สึกชอบเราแบบได้ง่ายๆเลยนะครับ ปัจจัยที่พูดถึงรวมทั้งหมดวันนี้ทั้งสิบห้าวิธีเนี่ยก็ถือว่าเป็นวิธีที่ไม่สาที่สามารถทำได้ง่ายนะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ทันทีทันใดเลยทีเดียวสำหรับสิบห้าวิธีทำให้คนชอบคุณเนี่ยนะครับ ชอบในที่นี้ไม่ได้ชอบเชิงชู้สาวนะก็คือทำให้คนรู้สึกชอบรู้สึกเป็นมิตรต่างๆตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่มีความน่าสนใจแล้วก็สามารถที่จะทำได้ทันทีก็ท่านผู้ฟังถ้ามีข้ออะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้เลยนะครับส่วน ถ้า มีข้อไหนที่สามารถที่จะ discuss เพิ่มเติมหรือว่าดีไม่ดีหรือว่าจะเพิ่มเติมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะผมคิดว่าถ้าเราแค่ปรับเปลี่ยนวิธีคิดบางอย่างเพื่อนำไปสู่การปรับเปลี่ยนในภาคปฏิบัติบางอย่างก็จะนำไปสู่ การทำให้คนอื่นสามารถที่จะมาเป็นมิตรและรู้สึกชอบเราได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับสิบห้าวิธีทำให้คนชอบคุณนั่นเองครับ